สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สุขคนครับผม มาละพี่น้องลาวพัฒนา ปู่ศูนย์เจ็ด วันจันทร์ที่เก้าธันวาสองห้าหกเจ็ด เมื่อวันศุกร์ สะเลขลาวพัฒนาเมื่อวันศุกร์มันออก ศูนย์ สามหก ลางเก้าศูนย์ ของปู่ศูนย์เจ็ดนี่ หลุดหมดได้อพี่น้องเด้อ ไปบ่ฮอดฟัง เลขวิ่งกับเจ็ดกับแปดกับบ่มีบ่เข้า ส่วนจับคู่กับบ่มีเก้าศูนย์มีแต่หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ เลขออกเก้าศูนย์บ่เข้าพี่น้องหลุดหลุดหลุด ปู่ศูนย์เจ็ดเฮานี่หลุดเด้อพี่น้องเด้อ หาพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดมัก แนวทางหวยหุ้นเด้อ เขากลุ่มฟรีบ่ได้เสียเงินนะพี่น้องมักแนวทาง หวยหุ้น ไอดีไลน์มาได้ตามเบอร์นี่ล่ะ มาดูกัน ลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ด วันจันทร์ วันจันทร์ที่เก้า ธันวา หกเจ็ด ปู่ศูนย์เจ็ด เลขวิ่งบนล่างมีแต่เลขวิ่งเลยได้พี่น้องไม่มีเลขวิ่งเด้ วิ่งลูดบนล่าง ศูนย์ หนึ่ง ปูเน้นให้ศูนย์ เพราะว่าปูศูนย์เจ็ดขีขั้นตัวเน้นขีขีดเส้นใต้เนาะพี่น้องเนาะ เน้นศูนย์ ศูนย์กับหนึ่งเน้นศูนย์ จับคู่ ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์สามหนึ่งสามห่วย หก สามก็มีมาน้ำมูวะนี่ ขี่มาดูแท้ มาสามหกแล้วก็มา มา มาหกสามแล้วก็มาสามหกแล้วขี่มาหกสามอีกวะ วันนี้บ่สามกับหก ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ หกสี่ เอา หกสามก็มีมา ศูนย์เก้าก็มีมา เป็นไปได้เมื่อพี่น้องต้องหกสามสามหกยังมาสองงวดติดได้ หนึ่งเก้า หกเก้า บนล่างเก้าคู่ไปกลับ ตัวเน้นเน้นติดศูนย์
อย่าเขาเด้อบัก
ติดหนึ่งเป็นตัวกันตัวรอง เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ ชี้ทวนอีกรอบ วันจันทร์ที่เก้าธันวาสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาปูศูนย์เจ็ด บนล่างนี่ปูให้วิ่งศูนย์กับหนึ่งเน้นที่ศูนย์ ล่องหนึ่ง กับแนวที่พี่น้องบางงวดกับมาตัวล่องนี่ของปูน ส่วนจับคู่นี่ก็ศูนย์สามหนึ่งสามหกสาม ศูนย์สี่หนึ่งสี่หกสี่ ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าหกเก้าปูเน้นติดศูนย์ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์เก้า หกคู่นี่ที่เป็นตัวกันตัวร่องเนาะพี่น้องเนาะหลักหนึ่งหลักหกนี่ที่เป็นตัวกันตัวร่องพี่น้องเฮากะ แคปหน้าจอเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อ ถ้ามักกะจัดถ้าขัดกะผ่านได้พี่น้อง อ่ะกราบขอบพระคุณปู่ศูนย์เจ็ดหลายๆครับผม ขอให้พี่น้องโชคหมานกันสู้ผู้สู้คน รวยๆเฮงๆปังๆกันใส่ก้อนปีใหม่นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม